สวัสดีครับ ผมโต๊ะจากร้าน Legacy Tee นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูเสื้อที่บ้านพี่ท่านหนึ่ง และถ้าถูกใจและราคาดีผมจะทำการซื้อขายกับเขา ผมขอเกริ่นนิดนึงนะ คือตัวผมเองอ่ะ ผมเป็นพ่อค้าซื้อขายเสื้อวินเทจ แล้วทีเนี้ยผมอ่ะอยากทำ channel ลงช่อง YouTube แล้วบังเอิญพี่เขาติดต่อผมมาพอดี ซึ่งพี่คนเนี้ย ทำการซื้อขายกับผมมานานแล้ว ผมเลยถือเจ้านี่ชุดนี้เออนี่ ที่เขาให้ผมไปดู ผมเลยถือจังหวะ ถือโอกาสนี้เลย ขอทำคลิปนี้เป็นคลิปแรก มา เราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะได้อะไรกลับมาบ้านบ้าง อ่าพี่ผมใกล้จะถึงแล้ว ถ้าถ้าถ้าเข้าอีกซอยนี่มันเรียกว่าอะไรนะแบริ่ง
ไอ้
ตัดใหม่สามป่ะพี่
วิ่งตัดใหม่หนึ่งใช่ป่ะพี่
อันเนี้ยผมเข้าตัดใหม่สามถูกไหมพี่
ตัดใหม่หนึ่งเดี๋ยวพี่ตัดใหม่สามเลยแล้ว
เอาเหรอ
อืมต้องตัดใหม่หนึ่ง
ตัวต้องตัดใหม่หนึ่ง
ทะลุกันไม่ได้ใช่ปะ
ทะลุไม่ได้ใช่พี่
ไม่ได้ไม่ได้พี่
อ๋อโอเคครับ
คนละซอยกันเลย ถ้าเข้าตัดใหม่หนึ่งก็วิ่งตรงเข้ามาสุดเลยพี่ตรงอย่างเดียวเลย
อ๋อโอเคครับพี่
คอนโดอยู่ขวามือเลยพี่
ครับผม จี พี เอส แม่งมามั่วอีกแล้ว
A few moments later.
เราถึงที่แล้วครับ แป๊บนึงแต่ผมไม่รู้นะว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอโทรหาพี่ก่อนฮัลโหลพี่จิมคอนโดสุดท้ายสุดซอยเลยใช่ไหมพี่ อ๋อโอเค ผมมาถึงแล้วครับพี่ ครับครับครับเดี๋ยวผมเดินไปหาครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับขอรับสินค้าตั้งแต่วันครับ
นี่นะครับพี่จิมที่จะ ที่ผมจะมาซื้อเสื้อกับเขา
ได้เชิญตรงนี้
ไหนพี่จะเอาตัวไหนมา
นี่เลย
ขายผมมั่ง
นี่เลย พวกนี้เป็นการ์ตูนพี่ข้างบนเป็นการ์ตูน
เอาหมดเลยตัวที่พี่จะขายผมอะ
อ่า การ์ตูนนะครับพวกนี้
อ๋อกล่องนี้จะเป็นการ์ตูนใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เป็นแบบปีเก่าวินเทจหมดทุกตัว
ใช่ใช่ครับมันจะเป็นการ์ตูนข้างบนนะข้างบน
ได้ได้
เป็นการ์ตูน ด้านบน
พี่คิดราคาไว้หมดทุกตัวแล้วนะ
ได้ได้พี่ บอกราคา มั่วบ้างถูกบ้างผิดบ้าง
โอเคครับพี่จัดไปครับ จากกองทั้งหมดเมื่อกี้ผมที่ผมเลือกมาคือตรงกองนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อราคากันนะครับ ถ้าถูกใจผมก็ซื้อเลย ราคาได้ผมซื้อเลย ตัวนี้อ่ะเอามาตัวนี้ครับ
ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้า
ตรงนี้หนึ่งหมื่นพันบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทหมื่นเลย
จับไปเลย
โอเคครับอันนี้
สองพันบาทครับ
ราคาถ้าผมรับไหวรับได้ผมผมผมรับนะถ้าไหนไม่ได้ผมก็อาจจะต่อพี่นิดนึง
อันนี้หกพันบาท
ห้าพันเลย
เอาไปห้าพันบาท
โอเคครับ ตัวนี้
ห้า
อันนี้ครับ
สามห้าครับ
สามพันห้าโอเคไปได้ผมเลย
อันนี้สามสองห้าครับ
โอเคได้พี่
อันนี้เจ็ดพันบาท
เจ็ดพัน
ห้า
โอเครับได้พี่
ตรงนี้ห้าพันห้า
โอเครับได้พี่
อันนี้สองพันห้าครับ
โอเครับได้ครับ
อันนี้สี่พันบาท
รับได้ครับพี่
อันนี้ห้าพันครับ
โอเคครับพี่
อันนี้สามห้า
โอเคครับพี่
อันนี้สามห้า
โอเคครับพี่
อันนี้พันห้า
โอเคครับพี่
อันนี้สามพันบาท
โอเคครับพี่
อันนี้สองพัน
โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมจะกลับไปรีวิวให้ดูต่อที่บ้านนะครับ
เอากล้องนี้
ใช่สำหรับกล่องนี้และอันนี้เดี๋ยวผมโอนให้นะครับพี่
ได้ครับ
โอเคครับถ้าหากใครมีเสื้อวินเทจไม่ว่าจะเป็นเสื้อวงเสื้อหนังหนังภาพยนตร์นะครับหรือเสื้อที่มีค่ามีราคาและอยากจะขายผมติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ at sign L E G A C Y แล้วก็ T W E หรือเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างขอบคุณครับวันนี้ผมได้เสื้อมาหลายตัวเลยแต่ผม จะให้ดูตัวที่ผมตัดสินใจไปซื้อล็อตกองนี้ คือตัวนี้เลยครับ Nirvana Sliver นี่ด้านหลังของมัน ตัวเนี้ย ผลิตขึ้นในปีหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ ถ้านับวันนี้ก็ผ่านมากี่ปีนะ
ประมาณสามสิบปี
สามสิบปีแล้วแต่ ลองดูดิดูสภาพของมันอะ คือสภาพแบบคุณลองคิดดูอะเสื้อที่ผ่านการใช้งานมาสามสิบปีอะแต่สีมัน drop ไปนิดเดียวนะเท่าที่เห็นก็มีรูมดอยู่รูสองรูแต่ว่า คือโอเคเลยอะแล้วตัวเนี้ย ผมบอกตรงนะ ผมจัดให้เป็นลาย top top ของวงเลยนะ ลายเนี้ยชอบชอบชอบ ตัวนี้ราคาก็ไม่ต้องพูดถึง ถ้าแบบว่าใหม่กว่านี้นะ แบบนอตนอตแบบสภาพกิ๊บกิ๊บเลยอะไม่ต่ำกว่าสามหมื่นแต่นี่ผมได้มาก็ค่อนข้างถูก แล้วก็ แล้วก็นี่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 ตัวนี้อีกตัว นี่นี่นี่ นี่ Metallica แมทตัวนี้ก็ผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เหมือนกัน สามสิบ ปีแล้วเหมือนกัน คุณดูดิ โคตรสวยอะจริงๆผมได้มาเยอะเลยนะ กองนี้ สวยๆ ทั้งนั้น นี่ นี่ ดูดิ โอ้โห ชุดเนี้ยผมจบกับพี่เขาไปมันทั้งหมด สิบเก้า ตัวจบไปประมาณแสนหนึ่งเห็นไหมเสื้อทุกตัวมันมีคุณค่าและมูลค่าในตัวมัน ถ้าหากคุณมีเสื้อลองส่งมาให้ผมดู บางทีมันอาจจะมีราคาแบบที่คุณคาดไม่ถึง และสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ